แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะสำหรับการจ่ายเงินงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีสี่แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะพี่น้องเกษตรกรจากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะคะเริ่มแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาให้ทราบแล้วค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการจ่ายเงินจะมีอำเภอแม่อายที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับแล้วนะคะทั้งเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนางวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกแล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรบางท่านได้รับการโอนเงินแล้วแต่แต่หลายท่านก็มีการเช็คข้อมูลผ่านระบบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าระบบมีปัญหาขัดข้องในเรื่องของการตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินเพราะฉะนั้นต้องรอก่อนค่ะแต่ที่สำคัญนะคะในการตรวจสอบเช็คสิทธิ์แล้วก็การโอนเงินในวันนี้เริ่มวันแรกเลยงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรยี่สิบสี่พฤศจิกายนในส่วนของภาคเหนือสิบสี่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรตากอุตรดิตถ์แล้วก็อุทัยธานีเงินเข้าแล้วค่ะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบก่อนร่วมแสดงความยินดีด้วยมีคุณผู้ชมแจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้ทราบแล้วว่าตอนนี้เงินเข้าแล้วรับสูงสุดถึงสองเด้งค่ะพรุ่งนี้จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าววันนี้ถือว่าเป็นวันแรกงวดแรกนะคะที่ได้รับการโอนเงินพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือหลายคนก็จะได้รับเงินถึงสองเด้งไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทบางท่านในส่วนของภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกที่เป็นการจ่ายเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกก็จะได้รับการโอนเงินถ้าหากท่านแจ้งชนิดข้าวที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้รับเงินชดเชยส่วนตารางการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะก็จะมีแผนการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บางท่านก็ได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยส่วนท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องเพราะจะมีการจ่ายทยอยอย่างต่อเนื่องนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินสามารถติดต่อที่ธกส.สำนักงานพาณิชย์หรือว่าเกษตรอำเภอได้อาจจะมีปัญหาเรื่องของบัญชีหรือว่าทะเบียนเกษตรกรก็เป็นไปได้ค่ะแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวซึ่งในส่วนของทางรัฐบาลนะคะได้มีการประกันราคาไว้ในส่วนของผู้ปลูกข้าวห้าชนิดได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกปทุมธานีแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวซึ่งในส่วนของตารางการจ่ายเงินธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าแจ้งทะเบียนเกษตรกรไว้งวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกสำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคมถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก ล้านครัวเรือนเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะโอนนะคะโดยจะเริ่มโอนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่อยู่งวดที่หนึ่งเก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคมงวดที่สองก็เก็บเกี่ยว สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่สามก็เก็บเกี่ยว ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็งวดที่สี่ก็เก็บเกี่ยว ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนนะคะงวดที่ห้าก็เก็บเกี่ยว ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนงวดที่หกก็ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายนทั้งหมดหกงวดนี้โอนพร้อมกันทั่วประเทศค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่าแค่หกงวดเท่านั้นนะคะเพราะว่าในส่วนของกรมการค้าภายในประกาศราคากินกลางอ้างอิงออกมาแค่หกงวดเท่านั้นและจะมีการโอนในงวดถัดๆไปแล้วก็มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงทุกๆเจ็ดวันก็จะตรงกับวันศุกร์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นธกส.ก็จะจ่ายเงินหลังจากที่มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงแล้วสามวันทำการนะคะนี่คือตารางการจ่ายเงินงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกพรุ่งนี้โอนพร้อมกันสำหรับใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวตรงวันและเวลาดังกล่าวพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ชมส่วนตารางการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็ยังคงมีตารางการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกตินะคะแล้วก็เป็นการจ่ายเงินที่หลายคนรอคอยหลายคนก็ผิดหวังจาก เงินที่จะมีการชดเชยส่วนต่างก็มารอการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทแทนนะคะคุณผู้ชมส่วนการกำหนดการไร่ละ หนึ่งพัน บาทโอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็จะมีในส่วนของวันนี้ได้รับการโอนเงินแล้วนะคะนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตากเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลำพูนร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็จะมีลำปางมีน่านมีแพร่แล้วก็ภาคอีสานประกอบไปด้วยอุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้วก็อุบลราชธานีค่ะแล้วก็ ยี่สิบหก ก็ยังคงโอนต่อเนื่องไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะก็จะมีขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมาแล้วก็ยโสธรส่วน ยี่สิบเจ็ด ค่ะก็จะมีในส่วนของหนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหารบึงกาฬศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ชัยภูมิค่ะตามมาด้วย ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอำนาจเจริญนะคะภาคอีสานเหลือสองจังหวัดก็จะมีจังหวัดเลยด้วยตามมาด้วยภาคกลางค่ะก็จะมีชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกแล้วก็ปราจีนบุรีค่ะแล้วก็ระยองรวมไปถึงสมุทรปราการด้วยนะคะแล้วก็ภาคตะวันตกค่ะก็จะมีสระแก้วมีกาญจนบุรีมีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเพชรบูรณ์ ราชบุรีนะคะ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วก็สุพรรณบุรีค่ะ ส่วนภาคใต้ก็รับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน ก็จะมีจังหวัดกระบี่นะคะ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา นารา สงขลา สตูล แล้วก็กทมบางส่วนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากเลย ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ